ดี๋ยวนี้
ศาลให้ให้นำรถมาให้ตำรวจเหรอหรือว่ายังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับก็คือว่าเราแจ้งกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าจะประสานให้เอารถเข้ามานะครับส่วนรถคันนี้ อยู่ที่ไหนยังไงก่อนหน้านี้หรือว่าใครใช้เนี่ยผมเพิ่งมาเป็นทนายในคดีผมไม่ทราบรายละเอียดจริง
รถคันนี้มีการแปลงสภาพจากเดิมไหมที่ปรากฏในในภาพถ่าย
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีแค่มีการแรปแล้วก็ดึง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 ไอ้ที่แรปออกเฉยๆ
อ่าฮะ
นะครับ
สภาพ
เดิมทีรถคันนี้เป็นสีอะไร
มันสีส้มอยู่แล้วครับรถมันสีส้มครับ
มันสีส้ม อ่าฮะ
สภาพตอนนี้ก็คือ
ส้มแล้วมันมันแรปแรปสีดำแรปพวกนี้ใช่ไหมพี่เคยน่าจะมีรูปเก่าอยู่
อ่าฮะ
แต่ของของที่รถเดี๋ยวรถมาแล้วพี่
แล้วใครเป็นคนมอบหมายให้คุณทนายเอารถมามอบให้ตำรวจ
ก็ผมแจ้งไปแล้วก็คุณเบนซ์ทางทางเจ้าของรถเนี่ยแจ้งมาก็คือให้เรามามอบเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
อ่ะ
ได้แจ้งมาว่ารถคันนี้ ก็ก็อยู่ในข่ายที่จะเป็นของกลางใช่ไหมคือทรัพย์เนี่ยถ้าทรัพย์ชิ้นไหนที่ว่าเจ้าพนักงานสอบสวนบอกว่าเอ้ยมันเข้าข่ายเป็นของกลางแล้วเราประสานที่จะเอามามอบไม่ได้ก็มอบไว้เพราะเป็นของกลางเนี่ยไม่ใช่ว่ารถคันนี้
อืม อืม ส่วน
ผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าพนักงานสอบสวนคิดว่าเป็นของกลางก็ดูและสุดท้ายคดีไปถึงไหนยังไงมันก็พิสูจน์กันที่ศาล
ส่วนตัวคุณเบนซ์จะเข้ามาพบตำรวจเมื่อไหร่
ก็สัปดาห์หน้าครับที่แจ้งไปเมื่อวานนะ
สัปดาห์หน้า วันที่เท่าไหร่ฮะ
ก็สิบหกครับ
โอกาสที่คุณเบนซ์จะเดินทางต่อจากฮ่องกงไปประเทศอื่นมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ไม่นะครับก็ก็คือประสานแล้วว่าจะจะเข้ามามอบตัว
อืม
ถ้าถ้าถ้าจะไปอย่างที่ว่าเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้คุณเบนซ์ไม่ได้หลบหนี
อืม
นะครับคุณเบนซ์ไปต่างประเทศก่อนที่จะออกหมายจับครึ่งเดือน
อืม
นะครับเมื่อรู้ว่าถูกออกหมายจับก็รีบทำธุระแล้วก็รีบกลับมา
อืม
นะครับนี่คือหลักแค่นี้
อืม
นะครับส่วน
เป็นไปได้ว่าจะกลับมาก่อนไหมคะ
ก็พยายามอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานว่ากำหนดเดิมสิบหกแต่ว่าถ้าคุณเบนซ์ทำได้ก่อนกลับมาได้เร็วก่อนเคลียร์ธุระเสร็จก่อนการกลับมาเร็วก็แสดงเจตนาว่าคุณยิ่งไม่ได้หลบหนีแค่นั้นเองครับ
อืม เงื่อนไขที่อยู่ในประเทศฮ่องกงอะคืออยู่ได้แค่สิบห้าตามวีซ่า on arrival ถูกต้องไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ พี่ไปเช็คข้อมูลใหม่ไม่น่าจะถูก
อ่า
ไม่น่าจะถูก
ไม่น่าจะถูกต้องข้อมูลนี้คลาดเคลื่อนใช่ไหมฮะแล้วทำไมเงื่อนไขจะต้องมาวันที่สิบหกทำไมไม่มาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อันนี้ที่เขาไปเขาไปดิวมีธุระแล้วก็เสร็จการ planning พี่ก็รู้ไปต่างประเทศพี่ก็ต้องจอง
อืม
flight ต้องอะไร planning ทั้งหมดนะครับแล้วโอเคเมื่อเกิดเหตุ
อืม
ก็อยากเข้ามาเร็วขึ้นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจมันก็เรื่องปกติ
แต่คุณเบ้นยืนยันกับทางทนายว่าจะเข้ามอบตัวสิบหกชัดเจนใช่ไหมฮะ
อย่างช้าสิบหก
อย่างช้า
กำหนดเดินสิบหกเพราะงั้นเนี่ยถ้าถ้ากำหนดเดินสิบหกพอรู้ว่าถูกออกหมายจับ delay ไปอันนี้เจตนาไม่ดีแต่ถ้ารู้ว่าคุณกำหนดเดินสิบหกแล้วเมื่อรู้ว่าถูกออกหมายจับคุณกลับเร็วขึ้นอันนี้เจตนาดีอันนี้พฤติกรรม
อืม ล่าสุดได้ดีลกับคุณเบ้นเมื่อไหร่
ก็ผมเพิ่งคุยครับ
วันนี้ได้คุย
ล่าสุดครับได้คุย
วันนี้ได้คุยแล้วใช่ไหมฮะ
คุยเมื่อคืนครับ
คุยเมื่อคืน
แล้วกับคนอื่นนะครับพี่น้องคุณเบนซ์เนี่ยฮะมีการพูดคุยกับคุณเบนซ์ได้ฝากฝังอะไรบ้างไหมครับผม
เออเดี๋ยว ไม่ครับก็คือว่าตอนนี้นะครับต้องเรียนว่าคุณเบนซ์เป็นผู้ถูกกล่าวหาคนเดียวนะครับ
อ่าฮะ อ่า
ก็ก็ว่าไปส่วนทางพนักงานสอบสวนจะสอบใครเพิ่มยังไงก็ว่าไปนะครับ
อืมแต่คุณเบ้นยินดีแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการ
คือคุณเบนซ์ต้องต้องเอ่อต้องเข้ามา สู้คดีนะครับตามกฎหมายส่วนถูกผิดนะครับว่ากัน
ส่วนเรื่องอื่นคุณเบ้นได้คุยกับทนายไหมเรื่องที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลเรื่องการทุบตีการทำร้ายคุณดิวอะไรเงี้ย
ก็ผมผมเรียนตรงๆว่า คุยกันแต่ว่าผมเรียนว่า เราอย่าไปพาดพิงคนอื่นเลยคดีเนี่ยนะครับเราเราแยกส่วนนะครับคือคือผมเห็นในโซเชียลแหละผมก็
อืม
เห็นมันมันเป็นดราม่าสองส่วนคือเรื่องคุณดิวกับคุณเบนซ์หนึ่งเรื่องกับเรื่องนี้โอเคอาจจะเป็นที่คุณบิวมาเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้แล้วทำให้ตำรวจจับออกหมายจับแต่ถ้าผมเรียนว่ามันต้องแยกเรื่องกัน
อืม
นะครับผมทำคดีนี้ส่วนที่คุณดิวก็มาเปิดเผยอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นความจริงอะไรผมคิดว่าคุณดิวก็น่าจะดำเนินคดีไปตั้งนานแล้วแหละแต่ผมไม่ได้บอกว่าไม่จริงนะไอ้นี่ผมอย่าไปพูดเลยเพราะมันพาดพิงถึงเขาเราไม่รู้ข้อมูล
อืม คุณเบ้นตัดพ้อไหมคุณเบ้นตัดพ้อมั้งไหมว่าการที่ถูกสังคมตาหน้าว่าเป็นคนไม่น่ารักและอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมต่ออ่าอ่า
คือ คือคือจริงๆครับผมเรียนว่า เราอย่าไปคือทางทางพี่สื่อมวลชนออกข่าวก็ก็ก็ทำหน้าที่กันถูกไหมครับผมเป็นทนายเราก็ต้องทำหน้าที่ส่วนไอ้ถูกไอ้ผิดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันจะปรากฏ
อืม อืม
เราถ้าสมมุติว่ามีใครมากล่าวหาคุณแล้วคุณต้องเถียงทุกดอกทุกคำอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ใช่หรอกสุดท้ายเนี่ยถ้าพี่ไปไปเช็คข้อมูลเรื่องที่ปีที่แล้ว
อืม
ผมทำคดีให้ เอ่อพ่อ พ่อคุณไบร์ทอ่ะ
อืม
ไอ้ ดาราใช่ไหม
อืม
เออที่ทนายไพศาลเอาออกข่าวใหญ่โตออกทีวี คุณไปเช็คผลการพิพากษาเป็นยังไง
อืม
คุณเบ้นคุณเบ้นมีโอกาสจะมาชี้แจงเรื่องคุณดิวไหมครับเคยพูดไหมฮะ
ผมบอกเนี่ย เพราะว่าบางทีถ้าเรา ออกสื่อสื่อติชมตีไปอย่างหนึ่งแล้วคุณไปเถียงทุกเรื่องอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ใช่หรอกครับสื่อมวลชนก็ได้มา
คุณคุณเบ้นได้แสดงเจตนาเจตนาบ้างไหมว่าข่าวที่ออกมามันผิดเพี้ยนได้พูดประโยคนี้บ้างไหม
ครับครับใช่ครับแต่ว่าเออเราเราทางคุณเบ้นก็ก็รู้ว่ามันมันมันเพี้ยนไปแต่ว่าถามว่าเออมันเพี้ยนไปจะโทษใครจะไปโทษนักข่าวก็ไม่ใช่นักข่าวก็ได้ข้อมูลมาก็ออกไปถูกไหมครับ
เขาพูดบ้างไหม
แล้วก็จะให้มาโต้เถียงกันมันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับเพราะว่ามันโปรเซสตอนนี้คุณเบ้นถูกดำเนินคดีคดีนี้
โอเครถมาแล้วครับ
จะไปเถียงคนอื่นเนี่ยมันไม่น่าจะถูกก็คือเอาเอาเอาให้พิสูจน์คดีนี้ให้มันจบ
อืม
นะส่วนคดีอื่นถ้าเกิด มันจริงไม่จริงยังไงเนี่ยผมคิดว่าพิสูจน์ได้อยู่แล้ว
อืม
จริงๆนะทุกเรื่องพิสูจน์ได้หมด
คุณเบนซ์ยืนยันว่า